ขายฝากบ้านเดี่ยว private pool villa ทุกคน บ้านหลังเนี้ยส่งเข้ามาราคาตลาด 27 ล้าน เอาขายฝากแค่ 15 ล้าน 5 ตีเป็น 60%ถามก่อนเลยว่าถ้าเป็นคุณคุณรับไหมบ้านหลังนี้ ลองดูรูปนะ รูปบ้านเนี่ยผมดูแล้วบ้านหลังเนี้ยน่าจะเป็นบ้านที่ซื้อไว้แต่อาจจะไม่ได้อยู่นะ ดูจากตัวบ้านแล้วเนี่ยเป็นบ้านทาวน์โฮม modern luxury 3 ชั้น แล้วก็จอดรถได้ประมาณสัก 4 คัน โครงการนี้ทุกคนถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะชื่อว่า S-Cap Minera นะครับเป็นบ้านหรูเลย แล้วก็ทำเลเนี่ยค่อนข้างดีเลยใกล้พาวนาแถวแฟชั่นนะครับติดกับรถไฟฟ้า 4 สายเลยใจกลางเมือง แล้วก็ในโครงการนี้ 6 ห้องนอน 4 ห้องน้ำก็ทุกคนลองวิเคราะห์กับผมดูว่าราคาซื้อขายเนี่ย26 ล้าน แต่ว่าเอาแค่ 15 ล้าน5เนี่ยถ้าเป็นคุณนะคุณคิดว่ายังไงบ้าง ส่วนตัวผมจะไป survey ก่อนว่าโครงการนี้สภาพคล่องเป็นยังไงทางเข้าทางออกดีไหมตัว developer เนี่ยเป็นใคร เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องคิดว่าถ้าเราเป็นนายทุนเนี่ยแล้วทรัพย์เนี่ยหลุดมาในมือเราใช่ไหมเราจะขายออกได้ช้าหรือเร็ว ถ้าเกิดคุณไม่ดูว่าโครงการอยู่ตรงไหน developer เป็นใครโครงการน่าอยู่ไหมอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่ดูเนี่ยอาจจะทำให้คุณขายได้ช้า ถ้าเกิดทรัพย์ติดมือมายกเว้นว่าคุณอาจจะได้บ้านราคาต่ำไปอยู่เอง หรือปล่อยเช่าอีกเหตุผลหนึ่งแต่ว่าถ้าวันนี้คุณตีว่าทรัพย์ตัวเนี้ยมันหลุดติดมือมา คุณต้องวิเคราะห์ว่าคุณจะขายได้ภายในกี่เดือน เพราะว่าดอกเบี้ยคุณเนี่ยเดินทุกเดือนถ้าเป็นการลงทุน อยากรู้ว่าผมรับทรัพย์นี้ไหมทุกคนลองคอมเมนต์มาคุยกัน